สวัสดีครับ เอ่อ เช้าวันนี้นะครับ วันที่ห้าธันวานะครับ คนอื่นเขาไปทำบุญกันหมดแล้วครับ ก็มีผมนี่แหละครับ ออกคว้าเครื่องเบ็ดออกมาตกปลาคนเดียวนะครับ มาดูฝีมือนะครับ เช้าเช้านี้จัดไปกี่ตัวนะโบ
หกตัวค่ะ
จัดมาหกตัวหกแต้มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีนี่ จะให้ดูหมายนะครับ เอ่อ นี่นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ บัวหลา ข้างทางรถไฟนะครับ เอ่อแถวนี้น่าจะอยู่แถวสะพานสองสะพานสามนะครับ ของพิษณุโลกนะครับ ก็เมื่อวานนี้เพิ่งจะลอกคลองกันไปนะครับ เอ่อเมื่อตอนเย็นนี้ลอกคลองกันไปแล้ว เช้าผมก็เลยจัดเลยครับ เช้านี้ก็เอามาโพสต์ให้ เอ่อนักตกปลาพิโลกลองมาตกกันดูนะครับ ความยาวไม่นานมากนะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับก็ตอน ตกได้ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ แต่ว่าได้แล้วก็มาถ่ายให้ดูๆกันนะครับ ฝากนานาด้วยนะครับเอ่อใครชอบลองหมายปลาช่อน แบบกัดดุๆเลยก็เราน้ำมันตื้นอย่างนี้นะครับ ตีกบตีอะไรน้ำมันตื้นอย่างนี้ก็ลองมาตีดูนะครับ ส่วนด้านนู้นเห็นมีน้องอีกสองคนนะครับ ด้านนู้นด้านซ้ายขวามือเรานะครับไกลๆไปนู้นไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ก็มีน้องอีกสองคนเมื่อกี้มาจอดดูรถดูตอนถ่ายรูปไปแล้ว <laughs> เห็นได้ปลากันมาก็เราเอาลองปลากระเบ็ดมาตีกันบ้างนะครับ ลองมาดูนะครับนะครับ เอ่อ วันนี้วันที่ห้าธันวาเลยนะครับ ไม่รู้จะโพสต์วันไหน <laughs> ตกแม่งวันนี้เลย วันนี้ไม่ค่อย <laughs> เออแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ